ทำไรอะลูก
เต้นอยู่
ทำไมไม่หาแว่นมาใส่ล่ะ
เอา
แว่นที่หนูใส่เมื่อตอนกลางวันอะแว่นสีแดงอะ
ลืม
เออใส่แว่นเต้นเนี่ยจะได้เท่ๆไปเอามา
โอ้ยลืม โอ้ย แว่นอยู่ไหนเนี่ย
ก็หนูฝากไว้ไหนหนูวางไว้ตรงไหนหรอ
มันอยู่ในกระเป๋าพ่อหรือเปล่า
หาแว่น
ย่ามาเล่นก่อน
หาแว่นอยู่ไหน เร็วๆเลยพ่ออุตส่าห์ซื้อให้
โอ้ ย อะไรของพ่อเนี่ย กำลังหาอยู่โอ้ยหาอยู่
ถ้าหายนะพ่อไม่ซื้อให้แล้วนะ
โอ้ย
อยู่ในห้องนอนเปล่าหาแว่นสีแดง
มันอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยหมดแล้ว
เดี๋ยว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  จับที่หน้าดูดิ
จับที่หน้าดูโอ้ยอยู่นี่ โอ้ย